สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันพุธที่ 11 มกราคมนะครับ เด่นหวยมาเลย์วันนี้เด่นนะครับ 1 5 นะครับ มากับ 0 2 4 9 1 มา 1 5 ครับ 1 0 1 4 1 2 1 9 0 มา0อ๋อไม่ใช่ 5 มา 5 0 นะครับ 5 2 5 4 5 9งวดก่อนออก 99 บนล่างเนาะหลักร้อยนะครับ 3 ครับ 315 นะครับ 310 314 312 319 350 ครับ 352 354 359งวดที่แล้วมี 9 ก็เอา 9 ไว้อยู่นะครับ บนล่างก็เน้นไปที่ 1 19 นะครับ 59 อีกตัวหนึ่ง 15 319 359 แล้วก็ 315ครับก็มาลุ้นกันตอนเย็นนะครับสำหรับหวยมาเลย์วันนี้เนาะขอให้โชคดีครับ